จุดเนาะค่ะเสี่ย
จุดครั้งแรกไม่เคยจุดสักที
บ่เคยจุดจักเทื่อ
พี่น้อง FC เฮามีโชค
เออให้มันได้
มาลุ้นนำกันว่าเสี่ย
ถ้ามันถึงสามตัวตรงอีกว่าที่เป็นจะสร้าง
จุดธูปได้ตัวใดเนาะครับเนาะ
เขาก็ความฝันบัดนี้แห่งสิคักกันวะ
แม่นบ่ อันนี้ก็บ่ได้รู้จักคือกันว่ามีตัวใดอยู่ในนี่เนาะ
แม่นครับ แม่น
นี่แหละเสี่ยจวนก็บ่ค่อยได้เคยเฮ็ดจักเทื่อ
บ่เคยจุดจักเทื่อเลยครับ
ผม มีแต่ฝันเอาเนาะ
แม่น สำหรับมีแต่ฝันเอาก็แม่นพอแฮงแล้วยังมาจุดอีกอยู่
อันนี้ก็เอาใจ FC
จุดบ่เป็นเลย
เออ คือว่าเป็นว่าเป็นอันแหลมๆ นี่
งวดนี้ก็คือจุดให้เอาใจ FC จักหน่อย หามีบุญมีลางเนาะครับเนาะ
แม่น
เอาก็มารอลุ้นไปนำกัน ครับผม สำหรับเลขธูปเสี่ยจวนนะครับเนาะ
อันนี้กำลังเริ่มการทำการจุดธูปนะครับเนาะ
แล้วก็ยังไงครับ ออกมาเลย โอ้ ที่เป็นตาสั่งแท้เนาะ
โอ้ย ครับ
ครับผม เอามารอลุ้นไปกันนะครับ
ติดไป บ่เคยจุดจักเทื่อนะ ติดแล้วเนาะบาดนี้
ครับผม
อย่าไปใส่ระบาด
อย่าไปกระถางนั่นแหละ
เดี๋ยวมันเห็นชัดๆ เนาะ
สามตัวตรง
สามตัวตรงเลย ออกเด้อ ให้ FC เบิ่ง เพิ่นเบิ่งเอา
FC เสียว่า
เออ จุดให้ FC เพิ่นเอาเด้อเนี่ย
ครับ มารอลุ้นนำกันนะครับเด้อ สำหรับเลขธูปของเสี่ยจวนครับ
เออ จะมาดูนำกัน
ครับผมก็จับจุดใหญ่นะครับเนาะ จับจุดใหญ่คือเก่า
แล้วบอก FC
ครับผม
คือว่ามื้อนี้ซื้อมาเพื่อ FC ทุกคนนี่มาเฮ็ดบุญนำกัน
โอ้ ร่วมบุญนำกันติครับ
ครับ ร่วมบุญนำกัน คือว่าผมกำลังให้เพิ่นจังซี่นะครับ
ครับผม
เออ ให้ FC เพิ่นได้บุญนำกัน
ครับผม
มื้อนี้ซื้อมาเพื่อ FC ทุกคน มันมาบ่ได้ มันยากเนาะ
ครับผม
เออ ซื้อมาเพื่อ FC เพิ่นเป็นกำลังทรัพย์ให้เพิ่นจังซี่นะครับ ให้เพิ่นได้บุญนำกัน งวดนี้ก็จะได้ถืกเลขนำกันจังซี่
ยกมือสาธุเอานำกันนะครับเนาะ
เออสาธุเอานำกัน เพราะว่าซื้อมาเพื่อเพิ่นหมดคู่อย่าง เฮ็ดเพื่อ FC ครับ
ครับผม
มีหัวหมูสาม
แม่น
ไก่สาม อันนี้เลขสาม
เออ FC เพิ่น
ว่ากันห้า
เออ ห้ากับสี่สิ
เออ กอดผู้สาวเก่า พ่อผู้สาวเก่า เที่ยวทุ่งศรีเมือง
แม่น ขี่ชิงช้าสวรรค์นำกัน ที่เป็นสั่ง
ได้บัตรก็เลขห้าตัวเดียว
เลขห้าตัวเดียวเนาะ
ก็วิ่งหามันบ่เสียบาท
จะได้ไปฝันจังซั่นเนาะ เออ ฝันอันขี่ชิงช้าสวรรค์นำกันว่าตรวจของเขาที เป็นจังซั่น
ตรวจเลย
เออ ตรวจ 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 เออ เออ นักหาสองอย่างของหลาย
ครับผม โอ้ ตัว 45 คือตัวรอง
แม่น
โอ้
ตั้งไว้เลยครับ ตั้งไว้เลย
ตัวรองนี่จิบๆ เท่าใดเนาะ จิบๆ นี่ ตัวรองนี่
เออ หมื่นคูณหมื่นได้ 700,000 ตัวรองน่ะ
โอ้ ขนาดตัวรองนี่นี่เตี้ย
เออ แล้วก็มาถึงตัวเดวิ่งห้าเด้
โอ้
เออ ได้ 400,000 อ่ะ แล้วก็ได้ 10 หนึ่ง
โอ้ โอ้โห โอ้ สาธุ เป็นบุญอีเนาะ เสียป้าโทษ ป้าโทษ
เออ ยังว่าขอทาอยู่ ยังว่ามันคือเป็นจังซั่นเนาะ
ป้าโทษ บ่พลาดเลยนี่
บ่พลาดเลย 45 เนาะ
ครับผม บ่พลาดเลยเนาะ
452 652
ครับผม
ผมก็ซื้อ 65 45 เออ แล้วก็ 52 ตัวตัวสอง
ครับผม
52 คือตัวท็อป จังซี่นะ
โอ้
เลยตัวรองขึ้นมา นั่นแหละ ก็ได้ มันได้อีหลีเนาะ
ได้อีครับ แม่น ก็คือเสี่ยบอกมาก็คือความฝัน
เออ มันก็
ตีให้กันจั่งซั่นแหละเนาะครับเนาะ ก็คือเพิ่นเน้นห้า เพิ่นวิ่งห้าว่า บัตรศึกษาสวัสดิ์นี่คือ บัตร 5
5 บาท
บ่มีตัวอื่นเนาะ
แหม่ บ่มี ครับผม ตัวอื่นมาปนเลย 5 โมงโกง
<laughs> โอ้
แต่ว่าวันนี้ว่าเฮ็ดเพื่อ FC
ครับ
ทำบุญนำกัน ให้เพิ่นได้บุญนำกันทุกคนจังซี่นะ
ครับผม
ใช่ เพิ่นได้บุญทุกคนนำกันเลย คือผมเป็นกำลังทุนให้เพิ่นจังซี่นะ
ครับผม
เออ ครับ ครับ
เมื่อกี้ก็ได้ทุนแล้วแม่นบ่
เออ ก็จะให้ FC เพิ่นได้เบิดทุกคน เฮ็ดเพื่อเพิ่น
ครับ ครับ
เออ เพิ่นมาบ่ได้ มันอยู่ทางไกลเนาะ
ทางไกลครับผม ก็ติดตามทางช่องเนาะครับเนาะ
ผู้ใดอยากมาก็อย่าฟ้าวมา เพราะว่าผมเฮ็ดเพื่อแล้ว ให้เพิ่นได้ ผมเฮ็ดเพื่อ FC มาทุกคน
ครับผม
สิได้อยู่ดอก
เสี่ยเฮ็ดเพื่อเรียบร้อยแล้ว
แม่น เฮ็ดเพื่อ FC ทุกคน งวดนี้ก็จะให้ได้หมดนั่นล่ะ
ครับ
งวดที่แล้วมันเป็นอัลบั้มชุดใดก็เสี่ย
ชุดที่ 9 ดี 10 ดีเด้ 9 ดี
10 ดี ครับผม
ก้าวหน้า
เออ ก้าวหน้าตลอดกาล
ก้าวหน้าตลอดกาล วันนี้เสี่ยสิจัดเป็นชุดไหนครับวันนี้
ก็ยังว่าเอาชุดใดเหรอ
ชุดที่ 10
เออ ชุดที่ 10 จะเอา 10 ยังบ่า ก็ 10 ดีคือเก่าแหละเนาะ
10 ดี
9 ดี 10 ดีนะครับเนาะ
เออ
ก็ยังว่าจะให้มันถืกตลอด แต่มันแม่นบ่ มันเป็นความฝันเนาะ
แม่น
ความฝันของเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็คือทางอื่นบ่ได้มาปะปนทั้งสิ้น ก็คือเพิ่นฝันเอา
ฝันเอาล้วนๆ
ฝันเองซื้อเอง นักเลงพอ
เออ
ฝันเองซื้อเอง แล่นเอง เอาเองเบิด
เออ นี่ก็ได้ล้านหนึ่งละเนาะ มันเนาะ
ครับ
ครับผม
เป็นล้านเลยครับ
แม่นก็คือได้เลขสองตัวได้ 700,000
ครับผม
เออ เลขถึงเลขโต๊ดวิ่งห้า
ครับ
วิ่งห้าล่าง
ครับ
เออเออได้400,000หักทุนออกเหลือ300,000ได้เป็นล้านล่ะ
ครับ
ครับผม ครับผม
นั่นแหละ
แสดงว่าได้ล้านกว่า หักทุนออกแล้วเหลือกำไรอยู่
ขี่ชิงช้าสวรรค์นำกันเนาะกับผู้สาว ครับ กำมือเขาตวดตวด
เออ
เออ
กอด
ก็กอดกัน
เนาะ
ครับผม
แต่มี FC อยู่ เขาจะตีถืกเรื่องของช่องเกียร์ของช่องไหนก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
สามารถหาเฮียเขาก็ตีถืก แต่ว่า 4554 เพิ่นอยู่แคนาดาเนาะ
เออ
เออ คอมเมนต์มา
ครับ
ครับผม
เขาก็ตี คนตีถืกหลาย
ครับ
450 405 415
เออ
แล้วครับเพราะประตูถืกหมดเลยวันนี้
เออ แม่นครับ แม่น
เขาจะแม่นอีหลีบางหนึ่งหั่นนะ
ครับผม ครับผม
บอกว่าผู้ใดก็ตีถืกว่าเนาะ โอ้ย กอดคอกับผู้สาวอันนี้บ่ได้ตีจังได๋เนาะ
เออ
บ่ตี 4554 เนาะ
แม่นที่ เออ แล้วแต่เขาจะตีแม่นอีหลีครั้งละคนก็ได้เนาะ
ครับ
เขาเจ้าก็ได้นำผมหลายอยู่
หลายอยู่
FC ก็มาหาหลายอยู่ โอ้ย จะพามาเถอะหั่นดอก เขาเจ้าก็ว่า เขาเจ้าขับรถแท็กซี่มาเมื่อ
ครับ
มาเห็นผมพอดีมันเป็นเฮียจวนว่าแม่นนั่นดอก
ครับผม
โอ้ย พี่น้องผมมักเฮียแล้วก็แม่ผมว่าซั่น พาคนมาเล่นนำเด้ว่าซั่น
โอ้
ให้มาบ่ ให้มารถบ่ได้รอบผาดอก เดี๋ยวนี้บ่ให้ได้รอบผาเบิ่งดอก บ่ให้ได้เอาเงินคน
เออ
เว้าหยอกเพิ่นน่ะนะ
เออ
อันอย่างมากก็มาโลดมาเบิ่งได้ครับ เออ มากินข้าวนำกันเนาะ ครับ แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
บ่ยาก บอกเพิ่นมาโลด เพิ่นสิมาเล่นนำน่ะนะเพิ่นมักหลายว่าซั่น
ครับ นี่แหละเพิ่น FC นี่เพิ่นมัก
เออ เพิ่นเห็นตัวจริง
โอ้ย มักเสี่ยจวนหลาย เล่าตลกดีว่าซั่น เออ เราบ่ถือตัวว่าซั่น
บ่ถือตัวดอก เออ ฝันได้ก็ซื้อของเจ้าของเลย ครับ จังซี่นะ มั่นใจของเจ้าของ เฮาซื้อเลข เฮาต้องมีความมั่นใจของเจ้าของ นั่นล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ ผมเน้นเอา บ่เรื่องตัวท็อปผม 52
ครับ
452 652
ครับ
งวดนี้บ่คะ
บอกงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
เออ งวดนี้ก็สิบอกอยู่จักหน่อยก่อน
เออ
ครับผม
ก็ได้แล้ว เมื่อคืนก็ได้อีกแล้ววันนี้มาก็ได้อีกแล้ว
โอ้ ว่าจะมาเลี้ยงกันฝันต่องวดเลย
แม่น
โอ้
ต้องจัดไปเป็นว่าเสี่ย
ก็จะจัดอีกล่ะ
เออ
ท่านขอมาแล้วจัดให้
เออ
เป็นจังซั่นล่ะเนาะ
รอติดตามนำกันนะครับเนาะ
ครับ
รอติดตามเบิ่ง
ครับ
ว่าเสี่ยจวนเพิ่นสิฝันจั่งใดเนาะ
เออ จั่งรอติดตามเบิ่ง
ครับผม
จักมันสิถืกบ่ถืก เจ้าเพิ่นสิบอกให้ฟังคือเก่า
ครับผม
ครับ
เป็นแนวทาง
แล้วผมก็มั่นใจคือเก่า
ครับ
ครับผม
จังซี่นะครับ ผมบอกไปหั่นก็สิบ่มีหยังโตก็มีจังซี่นะ แล้วผมก็อยากบอกให้เพิ่นฟัง
แต่ว่าเสี่ยมั่นใจแล้วต้องมาแน่ๆ
เออ ผมต้องถืกอีกละ โอเคว่าอยู่ ว่าได้ซื้อไปถืกรถดอกดวงดีเนาะ
<laughs>
ถ้าดวงดีจังได๋มันก็ถืก ครับ เฮ็ดได้ก็ ผู้ดวงบ่ดีเฮ็ดได้ก็บ่ถืก
แม่น
ครับผม
บอกมาได้ก็บ่ซื้อ
แม่น ไปหาอาจารย์ได้ก็บ่ถืก กูสิบ่ถืก
<laughs>
นั่นแหละ
เออ จังว่าจังหาฟัง
เอา จังว่าจังรอติดตามไปนำกันนะครับเนาะ สำหรับแนวทางต่องวดของเสี่ยจวนนะครับเด้อ ก็คือมื้อนี้เพิ่นได้นำหัวหมูนะครับ มาไหว้ปู่ ว่าแต่มีกำไรสิเฮ็ดให้ซุงวดพร้อม ขอให้มีกำไรนะครับเนาะ
กำไร 300,000 ขึ้นทำให้เลย
ทำให้เลย
เออ
นะครับเนาะ
นะครับเนาะ
เออ
เป็นคนใจดีนะครับ
เบิ่งบรรยากาศกันครับ
ผมไม่ได้คิดได้แบบผมคิดได้ครับ พอถือเนื้อถือตัว
เนี่ยเขาจะบอกว่า เอ้า คือว่าคือเก่า ว่าคือเก่า
ครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็รอติดตามไปนำกันนะครับเด้อ ก็อีกหน่อยแม่ครูเพิ่นก็จะได้รำบอกปู่นะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับ สำหรับเลขธูปก็มาเบิ่ง มารอมาเบิ่งนำกันนะครับเนาะ สำหรับเลขธูปเนาะครับ เสี่ยจวนเพิ่นว่าเพิ่นเคยจุดเป็นเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกนะครับเด้อ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ สำหรับเลขธูปเสี่ยจวนนะครับเนาะ
เอา อันนี้ก็เป็นเลขธูปของเสี่ยจวนนะครับเนาะ เพิ่นบ่เคยจุดจักเทื่อนะครับ เพิ่นมาจุดได้ตรงนี้ครับ ครับ เป็น 974 นะครับเด้อ เห็นชัดบ่ครับ เห็นชัดบ่ เนาะ นะครับเนาะ 974 แต่ว่ามันสิเข้ากับความฝันของเสี่ยจวนบ่ เฮาก็ต้องรอถ้าเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิฝันได้ตัวใด แต่ว่าเพิ่นจุดครั้งแรกในชีวิตนะครับเด้อ เลขธูปตัวนี้ครับ นะครับเนาะ เอา บาดนี้เดี๋ยวขอให้เห็นภาพนิ่งให้ครับ ก็เพิ่งจุดครั้งแรกครับ
ครับผม
ครับ ครั้งแรกเพิ่นบอกว่าอยากให้เป็นรางวัลของ FC เพิ่นก็เลยมาจุดธูปให้ แล้วเฮาก็ไปฟังอีกทีหนึ่งว่ากับมันสิเข้ากับความฝันเพิ่นบ่เนาะ
ครับผม
ติดตามคลิปต่อไปนะครับนะ
ครับผม คือ 974 นะครับเนาะ
74